เช้านี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นจักหน้อยแล้วเบิ่งหลานชายฉันดูพุ่นน่ะตื่นขึ้นมาโอ้ยถือไม้มอบกวดเฮียนอ้อมเฮียนอยู่ค่ะจะแม่นมันมันมันดูแล้วมื้อคืนหญิงฉันสิเว้าเหตุการณ์นี้ให้ฟังเอาจริงๆเด้อแม่ฉันแล้วก็ฟ้าวแล้วก็ฟังแล้วก็ค่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นบ่เราก็ลืมจมม่นลืมบอกลืมบอกไผว่าตีลืมบอกปู่ลืมบอกย่าลืมบอกพ่อฉันที่ตายไปแล้วว่านี่คือปังปังเป็นลูกน้องชายจังซี่นะก็คือบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวจังซี่นะปังปังสตาร์ทให้ตั้งแต่สามทุ่มยันตีหักคักหญิงเอ้ยให้คักให้แน่ให้แล้วก็ซี่ไปทางกระจกซี่ไปทางกระจกมองใดว่าตีมองไว้กระดูกปู่มองไว้กระดูกพ่อมองไว้กระดูกย่าค่ะคือหลับอยู่ดีๆก็สะดุ้งตื่นมาให้จังซี่นะให้แบบรับหูรับตาเลยเด้แล้วแม่ฉันก็ฝันพร้อมค่ะฝันว่าพ่อฉันนั่นล่ะอดีตผัวแล้วนั่นล่ะฝันว่ามาหาแล้วมาบอกวางใดหูบ่มากูสิพาหลานกูไปเบิ่งเมียใหม่กูแล้วก็ว่าให้แม่ฉันวางใดหูบ่มึงพาหลานกูมาทั่วทีบทั่วแดนเด้อว่าซั่นว่าแบบว่าขึงตาใส่แม่ฉันเป็นตาย้านบ่ค่ะบ่ได้บ่ได้คืนนี้มื้อนี้ก็คงสิจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นนั่นล่ะนี่ค่ะผู้บ่าวจากเขาสวนกวางมารายงานโตค่ะแล้วเบิ่งนี่หนาวแล้วแก้มก็แตกตัวบัดนี้อู้ยเป็นตาสร้างแต่ครับลูกขนาดท่าน้ำมันบักพร้าวไปบักหลายได้หญิงยังบ่อยู่ <laughs> เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ได้นอนเต็มอิ่มแล้วเบิ่งอารมณ์ดีบ่คักพ่อปู่กับแม่ย่ากับพายางเล่นใกล้แล้วครับมื้องานครับโตตุนแกจังสิมาครับไทบ้านนี่เขาเจ้าพากันแบบว่าอยากเบิ่งหน้าดินแดนหลายแห้งจากนั้นฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนค่ำกับเขามาในอำเภอเปื่อยน้อยเพราะว่าหยังตีผู้เฒ่าผู้โทเขาเจ้าเพิ่นบอกว่าตอนไปซื้อกองบุญน่ะหมู่ฉันซื้อเสื้อผ้ามาสุดเดียวนึงเพิ่นบอกว่าบ่ว่าสิเป็นคนเป็นคนตายเพิ่นบอกว่าจังใดเฮาก็ต้องมีเสื้อผ้าเปลี่ยนเด้สิมาใส่แต่สุดเดียวโคโลบ่ได้เจ้าบอกว่าปกติน่ะถ้าเป็นบุญแจกเขาแบบเนี้ยอุ้ยลูกหลานสิพากันซื้อเสื้อผ้ามาโฮมกันหอยเอเล็กหลากหลายโตแต่ว่าเอาจริงๆเด้อครอบครัวพวกฉันมันก็บ่มีหลายคนแหมปู่ก็มีลูกแค่สองคนก็คือพ่อลุงฉันแล้วก็พ่อฉันแค่นั้นที่ตายไปแล้วแล้วหลานก็มีอยู่แค่สองครัวค่ะมันก็เลยสิหอยอยู่ตัวเดียวโคโลบ่ได้ค่ะบ่ได้ฉันก็เลยสิเข้ามาในอำเภอนี่แหละมาหาซื้อเสื้อผ้าก็สิมาซื้อตื้มกันให้ผู้ละสุดสองสุดจังซี่นะแล้วก็สิมาซื้อของประดับหอปราสาทใหม่ค่ะเพราะว่ายังตีมันบ่พอแต่ไปซื้ออยู่หนองสองห้องมื้อนั้นน่ะหลังจากกลับมาบ้านแม่นบ่ผู้เฒ่าผู้โทแถวบ้านเขาเจ้าก็มาร่วมแรงแข่งขันร่วมมือร่วมใจด้วยความสามัคคีเนาะมาซอยกันจัดแต่งแบ่งบายมาซอยกันเฮ็ดห่อข้าวตอกข้าวต้มค่ะเขาเจ้าร่วมมือร่วมใจบึมบัมบึมบัมกันดีบ่คักเลยได้หญิงแต่ว่าก็คือบ้านนั่นล่ะมื้อคืนปังปังแผงฤทธิ์แม่นบ่ให้เบิดคืนฉันกับไอ้ก้อนแก้วก้อนคำก็บ่ได้นอนก็เลยสิหนีมาหน้าค่ะมาทำการนอนเว้นแต่ว่าหญิงเอ้ยนอนบ่ได้ค่ะเพราะว่าหยังตีนอนหลับบ่แค่จักตื่นดอกเพราะว่าหยังมันหนาวมันลมเย็นแหมก็เลยไหนๆได้มาแล้วแม่นบ่ก็เลยสิมาถ่ายบรรยากาศสวนผักของแม่ป่ายบอกเธอเบิ่งอันนี้แล้วก็ปลูกผักย่างต่างหญ้าแบบหลายอย่างเลยและนี่คือข้างบักทั่วอู้ย่อยย่ำยางบ่คักเลยบักทั่วฝักยาวงามบ่คักแต่ว่าถามว่าปลูกพอสิได้ใส่งานบ่ก็บ่ค่ะเฮาซื้อเอาดีกว่ามันสิบ่พอฮืออันนี้เอาไว้แต่เราขายโลดเพราะว่าหยังตีป้าฉันเราขายของตลาดนัดพร้อมเด้เราเฮ็ดลาบปงลาบเป็ดขายเฮ็ดยงเฮ็ดย่ำจังซี่นะและนี่ค่ะมื้อนี้เฮาสิมารีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวของคนดังร้านก๋วยเตี๋ยวของไผวตีกับแม่อีจอเจยเจียวเจ้านั่นล่ะ <laughs> มันน่ะย่ำนักย่ำหนาเด้มึงไปกินก๋วยเตี๋ยวอีแม่ตู่ไปมึงไปกินก๋วยเตี๋ยวอีแม่ไปว่าซั่นว่าฉันก็เลยสิมากินในมื้อนี้ล่ะอยากสิบอกหญิงเอ้ยสามสิบบาทเราบ่ได้ใส่ถ้วยให้ฉันเด้เราใส่ซ้ำเอาจริงๆเด้อเราบ่ได้ให้หลายแค่เฉพาะของฉันไทบ้านก็บอกว่าเราให้หลายแห้งสามสิบบาทนะหญิงหลายคักหลายแน่ฉันก็เลยว่าเนาะแม่แม่ขายเอาหยังนี่บ่ได้ขายเอาเงินเด้อนี่เบิ่งแล้วขายเอาสังคมก็เลยว่าจังซี่ <laughs> คิดเบิ่งว่าเส้นน่ะหญิงฉันกินเกือบบ่เบิดค่ะแต่บ่เบิดคือเก่านางปั๊มนมไปนำกินไปนำ <laughs> แล้วมันก็บ่ได้แค่ว่าได้หลายซื่อๆเด้มันแซ่บพร้อมค่ะกินกับผักสลัดแบบนี้แซ่บบ่คักเลยเพื่อนสาวจอเจยเจียวเจ้างานนี่มาบ่ว่าตีก็ต้องมาค่ะบ่หยังดอกฉันบังคับมันบ่มาจังได้ฉันบอกล่วงหน้าไปเป็นปีพุ่นเนาะก็สิมานำกันกับช่องบอกลาผ้าแซ่บนั่นล่ะปาดหญิงเธอเบิ่งหน้าผากฉันอันนั้นบ่แม่นฝีเด้อนั่นสิวค่ะสิว ก็นอนหน่อยเนาะสูแต่บ่เป็นหยังเฮามีตัวซอยค่ะเฮาใส่ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดสามมือก็ยุบค่ะสิวแบบนี้แล้วมันบ่อักเสบพร้อมบ่เป็นแผลเป็นพร้อมเด้บ่เป็นห้อยดำพร้อมก็ยังมีลูกเพจหลายคนถามมาลากจากใจมาว่าบุญนี่คือบุญหยังบุญแจกข้าวค่ะบุญทำบุญหาพ่อหายาหาปู่ก็เฮ็ดร่วมกันสามคนเลยถามว่างานใหญ่บ่ก็บ่ใหญ่งานเล็กๆแต่ครอบครัวแต่ว่าแจกการ์ดประมาณเกือบห้าร้อยหมูหกตัวงัวตัวนึงงานไม่ใหญ่แน่นะวิ <laughs> ขอเรียนเชิญลูกเพจทุกคนอีกรอบเด้อผู้ใดสนใจก็มากินขนมเส้นได้แล้วก็มาเบิ่งหมอลำนำกันค่ะยามแลงมีหมอลำเด้หมอลำอีหยังวะติอภินันท์น้อยดาวเหนือพูนแล้วมาเด้อหญิงมาเต้นหน้าฮ้านนำกันตกประมาณบ่ายเนาะป้าฉันก็ทำการชำแหละหมูอีกตัวนึงค่ะเพราะว่าหยังติเฮาก็สิเอาไปทะเลียงแบบว่าบรรดาผู้เฒ่าเขาเจ้ามาห่อข้าวต้มซอยแล้วก็บรรดาแม่คงแม่ครัวจังซี่นะหลายคนก็ถามว่ามีบุญมีงานแบบนี้บ้านเจ้าพากันห่อพากันเอาบ่เอาจริงๆหญิงพวกฉันบ่ได้คิดถึงข้อนี้ถามว่ามีมันก็มีแท้ละแต่ว่าคือเฮาเป็นบุญไงเฮาก็เป็นการแบบว่าเหมือนจัดโรงทานจัดทานไปเลยเขาเจ้าสิเอาอิหยังก็แล้วแต่เพราะว่าหยังติเขาเจ้าก็มาซอยงานจังซี่นะเป็นการตอบแทนน้ำจิตน้ำใจของไทบ้านและนี่ค่ะหลายคนเนาะบรรดาแม่ครัวเขาเจ้าก็สนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอเพราะว่าก็มีแม่ครัวผู้นึงเขาเจ้าไปลักเอฟในไร่ฉันแล้วเขาเจ้าบอกว่าเขาเจ้าใส่แล้วมันดีเขาเจ้าก็มาบอกกล่าวแม่ครัวทั้งหลายจังซี่นะแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็สนใจเด้บัดนี้พอตะบอกราคาที่แรกเขาเจ้าก็แอบตกใจแต่พอฟังประสิทธิภาพแล้วก็ฟังสรรพคุณแล้วก็เบิ่งจากหน้าแม่ครัวผู้ที่ใส่ไปก่อนหน้านี้เขาเจ้าสนใจค่ะเขาเจ้าสนใจน้ำตบบักหลายเลยและนี่อู้ยายอันนี้แหมมีลาบหมูมีขนมเส้นอยากกินหยังหูบ่อยากกินอ้อมอีปูค่ะ <laughs> เล่าก็สิให้ยายเฮียนข้างๆนั่นล่ะเขาเจ้าไปหาปูมาให้มื้อแลงนี่ก็เลยสิทำการอ้อมปูบอกเลยว่าถึงใจอ้ายก่อนแก้วก่อนคำบอกคักและนี่ตัวป่วนของเฮาปังๆบ่อยู่ซื่อๆจักเทียหญิงเอ้ยมาพ้อคนหลายแห่งหาวแต่ว่าก็บ่ออกข้างยาจักเทียคือเล่นน้ำไผนี่เล่นเบิดค่ะแต่ว่าต้องเห็นรัศมีของยาอยู่ไกลตา <laughs> และนี่นั่งกินข้าวน้ำผู้ใหญ่กินน้ำกินน้ำผู้ใหญ่ได้เบิดได้หญิงกินข้าวกะหลายปลาทูเบิดเป็นตัวผู้น่ะกินนมกะหลายบ่เป็นหยังค่ะป้าเลี้ยงไว้อยู่แล้วครับ